เกาะติดบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อคืนวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา เกมนี้ถือว่าเป็นศึกใหญ่ที่หลายคนจับตามอง ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลรองแชมป์เก่า ผลการแข่งขันออกมาแบบสุดดราม่า ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 จากฟรีคิกสุดคมของโดมินิกโซโบสไลในนาทีที่ 83 ส่งผลให้อาร์เซนอลพบกับความพ่ายแพ้เกมแรกในลีกฤดูกาลนี้ทันที แม้อาร์เซนอลจะครองเกมบุกได้ดีกว่า มีโอกาสกดดันแนวรับเจ้าบ้านหลายครั้ง แต่กลับไม่สามารถเจาะตาข่ายได้ สุดท้ายโดนทีเด็ดลูกนิ่งของโซโบสไลลงโทษ และไม่อาจทวงประตูคืนจนจบเกม หลังจบแมตช์มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของปืนใหญ่ออกมาเปิดใจว่า ผมผิดหวังกับผลลัพธ์ แต่ก็ภูมิใจในตัวนักเตะ เกมนี้ทั้งสองทีมเล่นได้สูสีแทบไม่มีอะไรเลย สุดท้ายมันถูกตัดสินด้วยความผิดพลาดส่วนบุคคล และช่วงเวลาที่พิเศษจริง ๆ เขายังเสริมว่าคุณไม่มีทางครองเกมที่นี่ได้ตลอด 90 นาที มันเป็นไปไม่ได้ ผมพูดเสมอว่าเราต้องหาวิธีชนะในเกมใหญ่แบบนี้ เราเล่นได้ดีกว่าปีที่แล้วเยอะ แต่หากอยากชนะ คุณต้องส่งบอลเข้าประตูให้ได้ นอกจากนี้อาร์เตต้าก็เผยถึงปัญหาสำคัญที่ทีมเจอในเกมนี้ เพราะเสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายราย ไม่ว่าจะเป็นมาตินโอเดกาดไคฮาแวส บูคาโยซาก้า และในช่วงวอร์มอัพก่อนเกมก็ต้องเสียวิลเลียมซาลิบาไปอีก ในด้านของนักเตะใหม่อย่างเอเบเรชีเอเซ่ที่ได้ลงประเดิมสนามในฐานะตัวสำรอง อาร์เตต้ากล่าวว่าเขาเพิ่งมาอยู่กับเราได้ 4-5 วันเท่านั้น แต่เรามั่นใจในศักยภาพของเขาเสมอ คุณต้องมองบวกจากเกมนี้ ผมไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลระส่ำในบ้านตัวเองมากเท่านี้มาก่อน สรุปแล้วแม้จะบุกมาพร้อมความหวัง แต่อาร์เซนอลต้องเจอกับความพ่ายแพ้อย่างเจ็บปวดที่แอนฟิลด์ อย่างไรก็ตาม ฟอร์มการเล่นยังมีหลายจุดให้แฟนบอลรู้สึกเชื่อมั่นว่า ปืนใหญ่ยังคงเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้แน่นอน แฟนๆ อาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ